เอา
พึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหล
กับเบีย กับ เอามาไม่เลี้ยวเบีย ผมเลิกแล้ว
ใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาพบกับจ่าเช่นเคยกับช่องจ่าเอี้ยง Channel นะครับเพื่อนๆยังไงก็รบกวนหน่อยนะครับ ฝากพวกมึงกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าหน่อยนะครับ ยังอยู่กับเกมนี้นะครับเพื่อนๆ My Mystical Spirit ชื่อเฮียไม่รู้อ่านยากจิบหายนะครับเพื่อนๆเรียกง่าย I am good หรือว่าเกมพูดดีกว่านะครับสามพูดสามพี่น้องนะครับ รอบที่แล้วนะครับ บุกเบิกเล่นครั้งแรกทุน 1,700 กว่าบาท ไอสัตว์หมดตัวเลย มารอบนี้แก้มือหน่อยนะครับ ทุน 5,693 ไอสัตว์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ทุนแบบนี้แต่เล่นแบบไหนหรือว่า bet เท่าไหร่นะครับ ตามดูได้ในคลิปนี้กันเลยก็ก่อนที่เราจะเข้าเล่นเกมนะครับ ก็ฝากในกลุ่ม Lucky Time กันหน่อยนะครับ พวกมึงกลุ่ม Lucky Time คืออะไรนะครับ หลักๆเลย จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละ 7 รอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ 9 โมงเช้ายัน 3 ทุ่มเลยไอ้สัตว์ก็แจ้ง 3 ค่ายหลักๆ PG PP และก็ joker นั่นเองนะครับ ค่ายละ 4 เกม 7 รอบ 9 โมง 3 ทุ่ม พวกมึงปั่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ มีกลุ่มย่อมได้เปรียบนะครับ เราไม่รู้หรอกเกมไหนมาไม่มานะครับ เกมไหนแตกไม่แตกถูกต้องไหม มีแอดมินแจ้งเกมแตกพวกมึงมีชัยกว่าครึ่งเลยแต่ว่าการแจ้งเกมมันก็ไม่100%นะครับเพื่อนๆทำความเข้าใจกับสล็อตหน่อย สล็อตมีได้มีเสียอยู่แล้วถือเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ อยู่ที่ปัจจัยหลายอย่างด้วยการปรับ bet การเดิน bet ทุนใครทุนมันด้วยที่สำคัญแล้วก็อยู่กันเยอะในกลุ่ม 2,000 กว่าคนนะครับ ตอนนี้มีกลุ่ม 2 กลุ่มแล้วนะครับ แล้วก็กลุ่มย่อยอีก 1 กลุ่มนะครับไม่เหงาไม่เหงาดีกว่าเล่นคนเดียวแน่นอนนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลย กูปักหมุดอยู่เรียบร้อยแล้ว มาไอ้สัตว์ แก้มือหน่อยนะครับ ไม่รู้เป็นไงบ้างเกมนี้ ความคิดกูนะ เล่นค่อนข้างยากเลยนะครับ จ่ายไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ว่ามันน่าเล่นไง signature มันชวนลงไหลประมาณนั้น <laughs> มาทุน 5,000 กว่าไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู วาย bet หนักแน่นะครับย้ำแค้นกันหน่อย อุ้ย2รอบที่แล้วหมดเลยนะครับทำท่าจะมาดีรอบที่แล้ว ไอสัตว์ไม่รอด 1,700 หายไปกับตา เอ้ย โอ้โห นะลองปรับดูหน่อย ปรับไอเทอร์โบดูนะครับเพื่อนๆมึงต้องปรับนะ ต้องสลับนะครับ มึงไม่บางทีเกมมันวันนั้นมัน อุ้ย โอ้โห เต็มกระดาน โอ้โห คิวเมื่อกี้ลายเมื่อกี้ มา ใกล้ซื้อแล้วนะครับอุ้ยลุ้นฟรีก่อนฟรีเกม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 ไม่มาไอสัตว์ไม่มาซื้อดอกแรก 5,500 3,000 ไปนะครับดอกแรก 3,000 เหลือครึ่งครึ่งเหลือ 2,500 ชอบตรงนี้นะ12หมุนนะครับเพื่อน แล้วก็ที่สำคัญรายจ่ายต้องโหดเกมนี้ คอมโบต้องมาไม่มานี่จบโอ้โห2ดอกกูว่าวอีกแล้ว3ดอกว่าวเข้าไปดอกที่4ว่าวอีกไหมเอาคิวมาอยู่96 8หมุน นี่ ใบไม้ใบหนึ่ง ลงเรือไว้ในป่าไอ้สัตว์ หยดน้ำ มา อุ้ยลายไฟขาดช่องสองโอ้โหยังห่างไกลมากเลย5หมุนตอนนี้700กว่า ก็ไป 3,000 โอ้โหทำท่าจะจริงแล้วกู เค เอ้ย โอ้โห บันไล32อุ้ยเขียว เขียว 1,200อุ้ยพูด ฟ้า 1,900 โอ้โหรอดตายไอ้สัตว์ โอ้โหบิ๊กวินโอ้รอบนี้ super mega โอ้รอบที่แล้วไม่เจอเลยซูเปอร์รอบนี้โผล่ 3,200ดอกท้ายโอ้โหถ้าแม่ดอกเมื่อกี้คือบรรลัยกูบวกมา1,000 เดียว โอ้โหรอดตาย โอ้ไปต่อนะครับเพื่อนๆบวกมา1,000 เดียวตอนนี้ โอ้ถ้าไม่ได้2ดอกโอ้โหมาดีเว้ย ไม่ได้พูดเขียวกับพูดฟ้านี่จบเลยนะครับดอกเมื่อกี้ โอ้ยขึ้นกระดานสวย เกมนี้ปั่นได้นะครับเพื่อนเดี๋ยวทุนน้อยเดี๋ยวค่อยมาปั่นกันแต่รอบนี้กูขอแก้ก่อนนะครับไม่รู้จะได้ไหมเล่นยากเกมนี้อุ้ยไฟขาดแถวแรกมา รอบ2เบ็ด50 3,750มาขยับเบ็ดอีกแล้วนะครับเพื่อน12หมุนขอสวยๆหน่อยจะได้แยกย้ายนะครับไม่อยากเล่นนาน ตัวแพงออกโอ้โหว้าวอีกแล้ว ใบไม้ใบหนึ่ง อุ้ยลายนี้ Y3 โอ้โห อุ้ยขาดหนึ่งไม่งั้นในฟรี โอ้ไม่งั้นฟรีโพ อ้าว อ้าวเฮ้ยอย่านิ่งดิ620เอ ต้องเคแถวแรกมาไหม เอาเคตก Y2 308ยังไงต่อโอ้โหคอมโบไม่มันเลยว่ะขาดพูดเขียวนะครับต้องสอง เอ้ย โอ้โห นิ่งจัด3หมุน เหี้ยเลยเนี่ย เอ้ย โอ้โห เอ้า ทันไหม โอ้โหขาดทุนยับเลย1,080ซื้อไป3,750โอ้โหยุ่งแล้วกู รอบนอก810เบ็ดร้อยตอนนี้โดดอยู่ แต่ซื้อคงไม่ได้นะครับเบ็ดร้อยฟลุกเผื่อเข้าฟรี โอ้โห เอฟ้า ฟ้า ฟ้ามาไหมโอ้โหรอยนี้รอยนี้ มา รอบสองเบ็ดเดิมแล้ว50มานะครับคล่องใจ เฮ้ยทำไมเหลือ1,300วะ ถูกแล้วไอ้สัส <laughs> เหลือ1,300ถูกแล้ว มาไม้ที่3นะครับเพื่อนๆ โอ้โห2ว่าว เอ ขอร้องละกูไหว้ละใจให้กูหน่อย โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยลายคำนวณ ไฟตกไหนตกคูณ2แถวแรกโอ้โห บรรลัยแล้ว โอ้โหเฮียเลย เฮียเลยแบบนี้ โอ้โห หมุนซ้าย โอ้โหไอสัตว์หนักกว่าดอกเมื่อกี้ โอ้โหเฮียอะไรเนี่ย500มากูไม่ซื้อแล้วกูปั่นเอาแล้วอ่ะนะครับวัดกันเลย โอ้โหเกมโคตรเน่า อุ้ยไฟ โอ้โหแต่เกมทำไมไม่โผล่มั้งไม่จ่ายเลยตัวไฟ ไอสัตว์กูปั่นแล้ว เหลือ1,500โอ้โหเบ็ด50 2ดอกโคตรเหี้ยเลยนะครับดอกแรก1,080ดอก2 800โอ้โหเหลือ1,000กว่า โอ้ย3คิว เอ้ย500 400 300เหลือ200โอ้โหลายไฟขาดแถวแรก โอ้โห ฟรีมา โอ้โหเหลือ198เหลือ198ฟรี800ไม่หวังอะไรมากคืนทุนก็พอ โอ้โหแบบนี้เน่าอีกแล้ว โอ้โห3ดอกว่าวหมด4ดอกว่าวอีกเอาเข้าไป ไฟ 9,600โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ยวายใบไม้ โอ้โห เหลือเชื่อ โอ้โหไฟมา 10,880 พลิกนรกเฉยพวกมึง โอ้เลย7หมุน คิว ไฟมาอีกได้ป่ะตัวแพงสุดโอ้โหขาดน้ำ เอ ใบไม้ใบไม้ โอ้โหใบไม้ยากฟ้าก็ไม่ลงโอ้โหถ้าลงนี่ลายนี่สวยเลย4หมุน2หมุน เอ้ย เอ โอ้โห แม่งโอ้โหขาดน้ำแถวแรกน้ำแพงอยู่ตัวน้ำ โอ้โหจบสักนั้น โอ้โหโคตรจะเหลือเชื่อพวกมึงจบไปที่ 11,240 โอ้โหพลิกนรกเอาดื้อๆเลยนะครับซื้อ3ไม้ไม้แรก ไฟมานะครับ ได้มาบวกมา1,000 เดียวไม้2ซื้อ50ขาดทุนไม้3 50ขาดทุนไอ้สัตว์เหลือ 1,500 กูปั้นเอาเบ็ด100เข้าฟรีนะครับเหลือ198โอ้โหโคตรจะเหลือเชื่อเลย โอ้โหทำไปได้นะครับโอ้แต่ว่าถ้าลายไอ้เข้าฟรีดอกเมื่อกี้นะถ้าไฟไม่มาก็ไม่ได้หาอะไรเลยนะครับเพื่อนๆขาดทุนด้วยซ้ำ โอ้ทุน 5,000 ตอนนี้ 10,000 ตีมกลมว่ากำไร 6,000 นะครับเพื่อนก็ไม่มากมายแต่รอดตายก็ถือว่าบุญแล้ว นะครับเพื่อนรอดตายแถมได้บวกมาอีกโอ้โห เกมนี้ไอสัตว์เล่นโคตรยากเลยนะครับเพื่อนแท็กยากมากนะครับเดี๋ยวรอลัคกี้ดีกว่า นะครับวันนี้ก็รอดนะครับแล้วก็บวกกับรอบที่แล้วที่กูโดนแดกไป 1,700 นะครับทบต้นทบดอกเลย โอ้โหไม่น่าเชื่อก็เชื่อต้องเชื่อนะครับ เรื่องเหลือเชื่อได้เกิดขึ้นอีกแล้วกับคลิปนี้ โอ้โหไอสัตว์กี่นาทีเนี่ย11 นาที โอ้ยแสบปากแสบคอแล้วกูอ่ะพอก่อนจากไปนะครับฝากเพื่อนกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้จาหน่อยสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ